เหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับ พิมพ์องค์หลวงพ่อครึ่งองค์หลวงพ่อลืมตานะครับ เหรียญนี้จะลงยาจีวรลงยาสังกติ ลงยาซุ้มสีขาว ลงยาขอบกระหนกด้านข้างสีแดงนะครับ ด้านหลังเป็นอักขระยันดวงนะครับ ชักยอดอุณาโลมด้านบน เหรียญปาฏิหาริย์ EOD นะครับผม หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม พระราชมงคลวัชราจารย์ วัดห้วยด้วน นครสวรรค์นะครับ 2564 มาดูโค้ดด้านหลังเหรียญนะครับ เหรียญนี้หมายเลข 11 มีโค้ดลงยา โค้ดหยดน้ำวัดทานทหาร โค้ดทองแดง เป็นตัวอักษรตัวทหารดอเด็กนะครับ มีโค้ดเลข 9 มีโค้ดตัวภาษาอังกฤษ ตัวใหญ่ตัว RR นะครับ ชิดกันเลย เหรียญเสมา EOD ด้านหน้าเหรียญนะครับ จะตอก เป็นสัญลักษณ์ตรงสังกตินะครับ ตอกเลข 9 ห่วงหัวเหรียญกลมห่วงตันนะครับ ซุ้ม ด้านบน จะเป็นอักขระยันต์มะอะอุ ความคมชัดของ องค์หลวงพ่อนะครับ จะเห็นเมตตาทั้งสองข้างนะครับ ชัดเจน เมตตากลมโตนะครับ เส้นลายหน้าผาก เส้นผม ติดชัดนะครับ ร่องรอยริ้วรอยต่างๆนะครับติดชัด ที่พื้นเหรียญนะครับ ตรงคอน้ำเต้านี้จะมีเม็ด จุดไข่ปลานะครับรอบองค์ หลวงพ่อนะครับที่ด้านข้าง มาให้ดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้ ใส่กรอบพลาสติกมาอาจจะดู สะท้อนแสงหน่อยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ